สวัสดีครับ ทุกคนน่าจะจำได้นะครับว่าก่อนหน้านี้ผมเคยลงคลิปว่าผมเลือกใช้ที่นอนจากทาง BEDGEAR รุ่น M1X และตอนนี้ผมใช้มาเกือบ 2 ปีแล้ว วันนี้ผมอยากมาแชร์ความรู้สึกว่าหลังจากการที่ใช้ที่นอนดีๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ ไปเลย อันดับแรกเลยนะครับ คืออย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าผมเป็นคนที่กิจกรรมแน่นมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬา แล้วก็จะเป็นเรื่องของเข้าจิมถ่ายทำละครบู๊คิวบู๊อะไรต่างๆ ค่อนข้างหนักใช้ร่างกายเยอะมาก ผมเลยให้ความสำคัญกับการเลือกที่นอน จนมาเจอรุ่น M1X นี่แหละครับ จากทาง BEDGEAR ผมเข้าไปลองที่สาขาเลย พอเข้าไปได้ไปสัมผัสคือแบบเฮ้ยมันดีจริงๆเหรอ คือในความคิดเราคือที่นอนแน่นๆสิ มันถึงดี พอผมได้ลองนอนเท่านั้นแหละครับ มันรองรับสรีระร่างกายเราจริงๆ มันสามารถทำให้ผมเนี่ยนอนหลับสนิทตลอดทั้งคืน และตอนนี้นะครับ ผมเองก็อยากเลือกซื้อที่นอนดีๆ จากทาง BEDGEAR ให้คุณพ่อคุณแม่ได้หลับสนิทบ้าง ซึ่งผมได้เก็บภาพบรรยากาศตอนที่คุณพ่อคุณแม่ไป fitting ที่นอนที่สาขาแล้วนะครับ ให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้เตียงมาถึงบ้านแล้วนะครับ เตียงที่เลือกให้คุณพ่อคุณแม่นั่นคือ S3 Sport เองครับ ผมมีความ firm มากกว่ารุ่นผมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ happy มากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปทำการ fitting ได้ที่ Bedgear Performance Shop นะครับ คุณจะได้คำแนะนำที่ดีแล้วก็เลือกเตียงที่ใช่สำหรับคุณนะครับ เหมือนเตียงที่ใช่สำหรับผม จากทาง BEDGEAR นี่เองครับผม